สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งนี่จะมา reaction Black Clover นะใน อี พี ที่เอ่อหนึ่งร้อยแปดหรือตอนที่หนึ่งร้อยแปดนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนนี้จะเป็นการที่ โนเอลเขาอะไรเงี้ยเนาะกลับมาถึงราชวังแล้วแล้วกลับเข้ามาถึงปราสาทอะไรอะไรเนาะแล้วก็ตอนนี้เหมือนโนเอลกับพี่เขาจะ ไปช่วยกันเคลียร์ไอ้ตรงนั้นไอ้คนที่แข็งแกร่งสุดหน้าบริเวณนั้นก็น่าจะเป็นคนที่ใช้เวทเข็มทิศได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละซึ่งก็โอ้ผู้หญิงนั้นถือว่าโกงอะอย่างที่บอกอะว่าแบบ นั่นแหละถ้าเราเป็นจอมเวทธรรมดาเราแบบ สู้ยากมันปัดเวทเราได้สบายเลยเปลี่ยนทิศทางบ้างอะไรบ้างเนี่ยคือไม่มีทางโดนตัวหล่อนได้เว้ย แต่ไม่แน่ใจว่าหล่อนสามารถปัดแล้วแบบเข้าหาตัวคนเราได้หรือเปล่านะแต่จากที่ดูมาก็น่าจะ ทำไม่ได้ปะ อันนี้ไม่แน่ใจนะเออ ก็ยังไม่เคยเห็นหล่อนทำเลยเนาะแต่ถ้านั่นแหละลองนึกภาพเลยถ้าถ้าเกิด ไม่อยากเปรียบเทียบนะถ้าเกิดโซล่าเป็นอะถ้าเกิดโซล่ามันเป็นเอลมันจะเป็นยังไงวะโอ้ แม่งกูใส่สะท้อนรัวๆเลย โอ้เพราะว่าซอสมันใช้เวลานานใช่ไหมแล้วมันใช้พลังเวทเยอะอะไรเงี้ย กูใส่รัวๆเลยโอ้โกงยังไงโซล่าโกงถ้าโซล่าเป็นนะ เออไม่ได้อะไรแค่คิดว่าถ้าโซล่าจะเป็นเฉยๆเลยเลยพูดถึงเนาะ โอเคครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์จะ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเพื่อไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม น่าเชื่อสิว่า โอ้
母様。
อ๋อ อ๋อนี่คือตอนที่แม่โนเอลตายเหรอ เอ้า
気づけよ、避けろよ、のろまだな。
โอ้โหมึงนี่แม่งไอพี่ชายจอมบูลลี่
グズが俺より先に飯を食うんじゃねえ。
โอ้จำได้จำได้ที่แม่งมันแกล้งเออมันแกล้งแบบโคตรเยอะเลยไอเนี่ย
悔しかったら返してみろ。
คือเห็นจาก flashback อะพี่คน
あんたのその顔じゃ鏡を見るのも辛いでしょう。
เออจำได้ว่าพี่มันชอบแกล้งมันอะทั้งไอ้ผู้ชายทั้งผู้หญิงนี่เลย
グリモワールは本当に王族かお前。
魔力のコントロールもできない。
เออนะสองคนนี่แม่ง รังแกผมเห็นใน flashback เออชอบรังแกมากเลยเนาะ
お前のような恥さらしは我ら銀翼の親柱には必要ない。
เออคนนี้ไม่เคยเห็นการแกล้งนะแต่แบบ เหมือนจะด่าด่า ด่าเหมือนกัน <laughs> แต่ยังไม่เคยเห็นฉากทำร้ายน้องนะ
夜中一人で枯れ木を相手に水魔法の練習してやんの。それがさ、一発も当たらず何発か自分に当たって自爆して。
เอามึงไม่เคยเห็นคนซ้อมหรือไงวะ
ノエル、お前が入団する魔法騎士団を黒の暴牛だ。もう話は通してある。
อ๋อคุยกันนอกรอบไปแล้วเหรอ
あの最低最悪のこりゃいい。
お似合いよ、ノエル。
ถ้าเป็นตอนนั้นคุณจะเศร้านะแบบแม่งเฮ้ยทำไมกูต้องอยู่หน่วย หน่วยเออหน่วยห่วยๆนั้นด้วยวะเนาะ แต่ตอนนี้คุณจะภูมิใจที่ได้อยู่หน่วยนะผมว่า
できる。私はまだ戦えます。
王族シルバ家の力、見せつけるぞノエル。
หัวเป็นไร
残念だけど
โอ้จำได้ละที่มันบอกว่าเวทจะปั่นป่วน
あなたたちの攻撃が私に届くことはないわ。
มันน่าเจอกับอัสตาจริงๆคนเนี้ยเนาะ โอเค
水創生魔法海竜の巣。
มัน มันไม่ได้ว่ะ
火力の無駄よ。消耗するだけ。苦に死なせてあげようと思ってるのに。
คือพี่เขาน่าจะใช้แบบ mana skin ขั้นสูงหรือแบบ mana zone ได้มั้งเลยแบบ ทางใช้เวทในนี้ได้อะ
魔力を全力で操作してもこの程度が限界。
เฮ้ย
ごく近い範囲での単純な操作のみ。
อ๋อ อย่างมากเขาแค่ป้องกันตัวเองอะ คือ
ね。
คือยื้อเวลาแบบไม่ให้โดนโจมตีอะเนาะตอนเนี้ยที่ทำได้สูงสุดเลยพี่เขาอะ
いつまで持つかしら。
アスタなら黒の暴牛なら何かめちゃくちゃな方法で。
โอ้อัสตาแม่งวิ่งไปใส่เลยครับผมเป็นอัสตานะ
あいつの魔法を解かねえとここから逃げられねえし、八方塞がりだ。
มึงอย่าล้นดิมึงอย่าล้น เวทคุ้มข้างเหรอ
今の私ならこの空間でわざと起こせる。
เฮ้ยเอาจริงดิ
ノベル兄様。
จะปล่อยให้เวทคุ้มข้างตรงนี้เลยนะ เออคือถ้าอย่างนั้นพอจะมีสิทธิ์อยู่วะ คือไม่ต้องควบคุมเวททางนั้นอะ
何が一体。このままでは溺れ
<laughs> จะตายโง่ๆอย่างนี้เหรอวะ
解除するしかない。
นั่นแหละถ้าไม่ถอนคือตายโง่ๆอย่างนี้นะ อืม เออโนเอลแม่งฉลาดคิดว่ะ
人間ごとき。
สวย มาดิ
なんてすぐだとせと。
เรียบร้อย หน้ามันเสียขวัญยังวะ
お兄様はもちろんあのノエルが。
ありがとうございます。私の無茶な思いつきを。
王族らしいとは言えない。だがその力のおかげで勝った。これがお前の手に入れた。私は母上に似たその姿がまた消えるのを恐れ、
อ๋อ อ๋อ
強くなどなれないと思う。
โอ้โห
失ってはいけない。だから戦場から遠ざけようとした。
อ๋อ เฮ้ยนี่แม่ง make sense ถ้าแม่งไปหน่วยห่วยๆมันก็จะไม่ได้สู้ศึกที่มันหนักๆเข้าใจปะ
間違っていたということになる。
อันนี้นะถ้าถ้าเกิดในความคิดนี้นะที่ส่งไปหน่วยนั้นนะ
そう。す、すまなかった、ノエル。
มันคงยากนะที่แม่งจะพูดขอโทษแล้วนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะพี่เขาแบบแม่งไม่ค่อย
ノゼル兄様が。
謝った。
ไม่ค่อยได้แกล้งอะไรอันนี้ผมผมไม่
お兄様。
ผมไม่ค่อยโกรธเฮียกันหรอกแต่ไอ้สองคนนั้นแม่งแกล้งเยอะ
ネブラを早く治療しなければ。
อุ้ยเฮียอะไรเนี่ยอ้าว ประมาทเฉย
ノゼル兄さん。
เฮ้ยมันยังไม่หมดสภาพเหรอวะ โอ้ เชี่ย
狂った世界は終わらない。
มึงแม่งโลนชิบหายไอสัตว์เงียบๆดิ
諦めない。何か何か手は考えなさいノエル。
แต่ไม้เมื่อกี้ใช้ไม่ได้แล้วนะมัน
お兄様とお姉様が。
このまま衰弱するのを待つのもいいけど、一思いに死んだ方が楽でしょ。
เฮ้ย
いい思い出なんかない。私の兄弟なの。
เออ ก็ก็ก็ถูกต้องคนอ่ะเฮ้ยเอ้าเวทใหม่
遠距離攻撃は当たらない。体に近いところならより密接に濃密に。
เฮ้ยอะไรอะเวทอะไรอะ
今の私だからこその
เฮ้ยเวทเฉพาะตัวเหรอ
魔法。
魔法の発現に必要なもの。
เฮ้ยขนลุกจริงนะ ขนลุกตลอดเลยเป็นไรไม่รู้
一番大きな要因は生まれ持った才能だが、
อ๋อเหรอ
日々のひたむきな研鑽、稀に
ใช่ใช่
窮地での強い意志や願いが。
อันนี้คือเงื่อนไขนะจะได้รับเวทใหม่ๆมาไงเนาะ
同士の多くは先天的に強大な魔力と、その才能ゆえに彼らは研究・修練することも。
อ่าอ่าคราวนี้เข้าใจเข้าใจ
しかしノエルは膨大な魔力と才能を秘めつつ、黒の暴牛の一員として
แล้วแม่งฝึก ฝึกมาตลอดเออ คือถ้ามันปล่อยออกมาได้รอบเดียวนะคือแบบ คูณสามคูณสี่จากพวกมึงอะ
守りたいという強い意志が、この窮地を打ち破るための力を。
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยขนลุกขนลุกจริงนะเนี่ย ขนลุกเลย โอ้เหมือนมันเกาะปะ
水創生魔法
โอ้
バルキリードレス。
ชุดเกาะวาคาวาคิรีเหรอ ขนลุกขนลุกจริงเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นมั้งเนี่ยเออช่างเถอะ
この魔法はとてつもない魔力が凝縮されている。
อืมโอ้โห นี่ใช่ไหม เว้ยนี่ระยะใกล้ไปจากที่โนเอลบอกอะ นึกถึงร่างฟอร์มแบบเหมือนอัสตาหรือยูโน่เลยเนาะ
鎧の周囲の罠を完全に掌握する魔法。
อ๋อ
絶対的優位は変わらない。
ก็ถูกพออยู่ในโซนที่เขาได้เปรียบอะ
この世界があなたの鎧を引き剥がす。
今まで苦しかったのは嘘みたい。
เฮ้ยเฮียมันทำไมมัน ดูมั่นใจยังว่ารอยยิ้มเมื่อกี้
魔法ってこんなにも自由なものだったのね。
โอ้ใช่เหมือนแม่เลยนึกภาพได้เหมือนแม่เลย
こんな気持ちだったのかしら。
แม่เป็นนักรบเกาะอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว โอ้แม่งเหมือนแม่เข้าไปอีก
戦場の舞姫。
โอ้โหขนลุกขนลุกตอนนี้ขนลุกขาเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมขนลุกเยอะจังวะ อุ้ย มาเฮ้ยตอนแรกใครดูฉากนี้ขนลุกบ้างบอกกันได้นะคอมเมนต์กันได้เลย
ウィルフルコン
อืม
あなたが優雅に舞うマナの流れ、行き先を変えさせてもらうわ。地獄へね。
เฮ้ยเฮ้ย อืม เอ้าย้อนกลับปะ
私のマナの強制を上回った。
悪い
แสดงว่าพลังเวทเยอะกว่า
私は優雅にまこの魔法の触れる範囲は私の絶対領域。
อ๋อ
無理やり進んでるのよ。
แม่ง
壊れなさい。
ใส่สุดตัวเอวอะโอ้โหครั้งแรกได้เห็นใส่สุดอย่างเงี้ย หรือหรือครั้งที่สองวะได้เห็นอะจำไม่ได้แล้ววะ พวกหมดสภาพแล้วเจ๊สวย เราไม่จับมันมัดดีๆนะ โอเคไอ้เข็มเมื่อกี้คือพลังเวทแล้วเนาะ
早くノゼル兄様とネブラ姉様を。
เฮ้ยอะไรอีกอะไรอีก โอ้โหแม่งล้อมอีกหกเจ็ดตัว
この人数と戦えるほど魔力が。
お前たちを甘く見すぎていたようだ。
เวทไฟเหรอ
改めて許すまじ。
มึงคิดยังไงเอาเวทไฟโจมตีใส่เวทน้ำวะ
ソリド兄様。
เอาโซระ โอ้ ก็ว่าหายไปไหนตั้งนาน
まんまと奇襲成功の間合いだ。さすがだな。倍になるとまたとんでもねえ。
今の魔法は
見たことのない魔法だ。
あんだけどでけえ魔力のぶつかり合いだ。ここにわんさか集まって
อ๋อ เดาทางไว้เนาะ
てめえも働け。王族の付き人やる。
<laughs> เอ้า ไอ้นี่ใครเนี่ย
てめえんとこのご主人様たちがやべえぜ。
ネブラ様、ノゼル様も。
อันนี้คือน่าจะเป็นหน่วยรักษาป่ะ อ๋อว่าละว่าละ
ソリド様、ノゼル様を連れてきてください。ソリド様。
เฮ้ยมึง มึงนี่แม่งไม่ลนก็แบบสติหลุด
散々ふんぞり返ってた王族様が情けねえな。
เออ
てめえんちも守れねえのかよ。
มันต้องอย่างนี้โซล่า
王族の魔法騎士団長さんよ。
来年とうとうグリモワール授与式ね。ノゼルがどんな魔法を覚えるか。
母様と同じような最強の魔法騎士団長になってみせます。
ネブラとソリドは父親と同じ水属性。私の鋼鉄の性質を受け継いだのはあなただけ。
อ๋อไม่เป็นเวทประหลอดเหรอ
その魔法で
เพราะงั้นเกาะเลยแบบเป็นสีแบบซีดๆหน่อยเงี้ยเหรอ
てめえら俺たち下々の者より強えんだろうが。
あんたいい加減にしなさい。
よい、その者の言う通りだ。銀翼の大鷲団長の名が廃る。
เอาไว้ ปล่อยพลังเวทเฉยเลย
魔力で補強する。
水銀魔法にそんな使い方が。
อ๋อ
なんて洗練された魔力。
เวทมันสูงส่งหรือคนใช้มันแบบมันเป็นกันแน่วะนี่อยากรู้มากเลย
ちょっと下々の者に会わせてもらうぜ。卑怯者の刑事。
来るぜ。
私の魔法を連れて行け、
โนเอลตอนนี้น่าจะ top form มากเลย
ノエル。逃がさん。
อุ้ยหลัง
遅い。
อุ้ย ตอนนี้แม่งรู้สึกว่าโนเอลแม่งมันแบบ top form ที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เอ้าติดติดไอ้โง่เอ้ย
トラップ魔法？
強者の啓示は俺が仕掛けたトラップ魔法の位置を教える魔法。
อืม
王族様ならいけんだろう。
โอ้สุดเกินว่ะโนเอลอะ
兄様。
หลังโนเอล
あの反応を見るに、お前らカウンタートラップなどの。
อ่าจริงๆเนาะแต่ละคนคงจะแบบเห็นแต่เวท
海竜の方向。
ที่ทรงพลังอย่างเดียวเนาะ
銀の雨。
อ๋อ คุณสอง
年月で派生発展した人間の複雑な魔法。お前らエルフは
อื
知らない。
ม มึงมันล้าหลังไปแล้วเอล <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะที่โซล่าอยากจะสื่ออะ โอเคโอเคตอนนี้ถือว่าเป็นตอนที่ดีมากเลย โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่ง โอ้ขนลุกขนลุกชิบหาย ใครขนลุกบ้างตอนที่ดูตอนนี้บอกกันได้บ้างบอกกันได้นะคือแบบ อารมณ์มันแบบ ไม่รู้ดิว่าตั้งแต่ดูอนิเมะหรือ reaction มาบอกขนลุกไปกี่เรื่องนะแต่อันนี้มันเป็นขนลุกที่แบบแม่งขนลุกแวบสองรอบติดอะ <laughs> แม่งโคตรโคตรแปลกเลยปกติเราขนลุกแบบเวลาดูฉากเท่ๆมันจะขนลุกแบบ ทีหนึ่งนะแต่มันแม่งขนลุกบุบบุบสองรอบเลยโอ้โหขนลุกจริงฉากเราเองอะ คือมันไม่ได้แอนิเมชันสวยเวอร์ถึงขั้นขนลุกนะแต่แบบมันเป็น เนื้อเรื่องหรือแบบมันเป็นการ เขาเรียกไงการที่ตัวละครมันปลดปล่อยพลังณเวลานั้นแล้วเป็นพลังอย่างนี้ออกมาอีกเนี่ยเนาะมัน เออมันเท่แล้วแบบจังหวะมันมันสวยมันมันดูดีหมดอะฉากโนเอลเมื่อกี้ ถ้าแอนิเมชันมันทำสวยกว่านี้อีกสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ อืมมันจะดีมากอะเนาะ เออแต่ก็แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วแต่แบบนั่นแหละ โอ้เพลงเนื้อหาแบบแม่ง บิ้วมาอย่างดีโอ้โหขนลุกเลยบ๊อบบ๊อบ เออนั่นแหละว่าโนเอลแม่งแบบเก่งขึ้นอะเก่งขึ้นแบบ พอกูได้ฟอร์มได้พูดแม่งกูเก่งกว่าพวกมึงแล้วอะไรประมาณนั้น ถูกไหมล่ะคือแม่งใส่ได้หมดเลยเมื่อกี้ บองบอกเลยไอเวลไอเอลมาห้าตัวเมื่อกี้โนเอลบอกว่า พลังเวทมันไม่พอที่จะจัดการมันแต่สู้ได้นะหมายความว่าสู้ได้ยื้อได้แต่อาจจะพลังไม่พอที่จะจัดการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งถือว่าแม่งโคตรโหดอะเออ นั่นแหละมันโคตรมันจะ make sense มากตรงที่แบบว่า อ่าโดยปกติแล้วอ่ะคนเรามันจะ ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆจะมีพลังเวทเกิดมาใหม่หรือเราตกที่น่าลำบากเราจะมีพลังเวทออกมาแล้ว ในกรณีที่เราตกที่น่าลำบากแล้วใจเรายังสู้อะไรเงี้ยอยากมีชีวิตต่อหรืออยากจะสู้ต่ออะไรเงี้ยพลังเวทแบบแม่งมักจะเกิดมาหรือถ้าเกิดคุณเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งสามข้อที่แบบแม่งคุณ ถ้าเกิดคุณทำสักข้อหนึ่งคุณจะมีพลังเวทใหม่ๆออกมาเสมอคือโนเอลแม่งมันทำสามข้อเลยมันมีทั้งสามข้อ คือเกิดมาเป็น ชนชั้นสูงเป็นเชื้อกษัตริย์ด้วยอะไรเงี้ยเนาะอ่า ฝึกฝนอ่าฝึกฝนตั้งแต่เด็กฝึกฝนทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ทุกวันหรอกอาจจะแบบบ่อยๆบ่อยบ่อยมากอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างที่สาม เหตุการณ์คับขันแม่งโนเอลแม่งชอบได้เวทเพราะเหตุการณ์คับขันหลายรอบแล้วเราเห็นอะไม่ว่าจะเป็นกำแพงวาลีอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นกันเนาะเวทมังกรหรือเวทเนี้ย สุดสุดมากเลยอะ นั่นแหละโอเค ซึ่งแล้วก็ที่ผมชอบมากของโซล่าคือแบบกูหายไปกูไม่ได้หายไปธรรมดานะกูหายไปวางกับดักให้พวกมึงเล่นกันอะไรเงี้ยเออ คือมันเป็นวิธีสู้ของคนที่พลังแบบเวทน้อยแต่มันต้องใช้กลไกทำงานเยอะเนาะ นั่นแหละ คือถ้าโซล่าถ้าตามในเรื่องเนี่ยคือพลังเวทมันไม่ได้น้อยนะถ้าส่วนตัวผมคิดนะ แต่มันอาจจะไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับเชื้อพระวงศ์อะไรเงี้ยอาจจะสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ของเชื้อพระวงศ์อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าอย่างพวกโนเอลเนี่ยมันเป็นเวทใหญ่เลยมันปล่อยกันแต่ละทีแม่ง แค่ก้อนน้ำธรรมดาโง่ก้อนหนึ่งหาก้อนเสาหินก็แตกแล้วอะไรเงี้ยเออถูกไหมล่ะ นั่นแหละ โอ้ สุดเหรอชอบมากตอนนี้ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับสำหรับนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย